เมื่อฉันโดนปล่อยไว้กลางทะเล Redondo Beach เรียกได้ว่าเป็นทะเลแรกที่แอนนาได้มาเหยียบของอเมริกาเลย กิจกรรมสุดฮิตของที่เนี่ยก็คือมาตกปลา ตกก็เป็นกิจจลักษณะมาก
ว้า
เขาก็จะมีเหมือนเป็น pier เป็นท่าเรือไว้รองรับ beach นี้ค่อนข้างจะปลอดภัยเลย มีทั้ง lifeguard เหมือนใน Phineas and Ferb
Phineas and Ferb ที่เป็นเจเรมี่เป็น lifeguard
แล้วก็มีไลฟ์ตลอดเวลา
คือตรงไหนเราไม่
นั่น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 ฉันเอง ถ้าบอกว่าวันอาทิตย์คนเยอะ อะ ก็ไม่เยอะอย่างที่คิด เห็นเป็นช่วง summer คิดว่าจะร้อน คือมันก็ร้อนแหละถ้าอยู่กลางแดดอะแต่พอเข้าร่มปุ๊บ เย็นทันที นี่มีรถขายไอติมเก๊งๆด้วย อะแล้วก็ตรง pier เนี่ยก็จะมีร้านอาหาร
Let's go เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน ไอศครีมด้วยกลิ่นหอมมาก
ร้านไอติมเบียร์ blah blah มีกิจกรรมให้พายเรือหรือเช่าเรือออกไปนั่งเล่นด้วย พื้นที่มันกว้างและสวยมาก น่าปั่นจักรยานเล่น ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกนะ โรแมนติกเวอร์ไปไปมากำลังจะกลับและบังเอิญเดินไปเห็นร้านให้เช่าจักรยาน จบไม่ทันละไป